อย่างก็ไปอย่างก็
เป็นราคา
เออ ตกหลุมเมื่อกี้นะ ไม่ สลักรุด ยี่
ฮะสลักก็บ่ได้รุดได้หรอ
สลักรุดนั่น
นี่ครับสลักอยู่ยังโลอยู่
มันตกแล้วมันรุดแล้ว บ่ได้มัดไว้
แม่ก็อยู่ทางโค้งอยู่ทางโค้งเมื่อกี้
ไม่
หาห้องรอเรียบ
อย่างก็ซึมเลยเนี่ย บ่ได้มัดไว้ติ โอ้ งานเข้าเลยครับ เขาบอกอย่าเพิ่งต่อสายไฟอย่าชู้
มันเป็นหยังบ่ได้เกี่ยวสายไฟผมไหม
สายไฟมันขาดป่ะสัน
สายไฟมันขาดกระแสสลักมันหลุดไหม
นั่นแล้ว เฮ้ยเผาบ่ไปเลยป่ะนี่ มันลอยเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นให้มันหาก่อน ให้รถไปก่อน มันคือลอยวะ มึงเงี้ยลอยเลยป่ะนี่ ตกหลุมลอยลิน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 เลยป่ะนี่ แค่ไหนพี่ป่ะนี่ ฮะ มันค้ำอย่างป่ะนี่
ทำขั้นแล้ว
นี่ ถังเฟืองท้ายแตกบ่ล่ะ สลักหลุด จะปลดเบรกมือไป
หมดแล้ว
มาสุกใส่กันแล้วป่ะนี่ จะเอาอย่างมาค้ำนี่พี่ เอาแนวเอาอย่างมาค้ำเลย ห้องล้อ มีอย่างปะ
โอ้แทงอีกเส้นนึงมันไม่ตายเลย
เอาเบาะก็ได้นะ เอาอย่างมาค้ำไอ้มันแล่น ออกไปก่อนเลย ค้ำล้อหน้าได้เล็บ ฮะ มันไฟช็อตพี่มาครับไอ้ค้ำล้อหน้าพี่ไหม ค้ำล้อหน้าแล้วเอาอย่างมาใส่เนี่ย เอาแอน เอาเลขลากก็ได้นะมะ เอาเลขลากหรือเอาเบาะรถนะมาใส่ เอามาใส่ล้อนี่ล้อมันลอยเนี่ยตอนนี้ ฮะ เอาเบาะก็ได้นะเบาะมันอะไรนะเบาะมันลอยหน่อยเดียวนะ เอาเบาะสองอันบ่มาใส่
โอ้
เอาเล็กก็ได้นะมาใส่นี่มันล้อมันลอยนี่เห็นไหมนี่
เสียมาถึง โอ้ กูบ่ใส่ถุงมือ
อ่ะยืน บ่แม่นไฟขาดแล้วบ่ ข่อยเคยลักษณะนี่ข่อยเคยเจอเทื่อหนึ่งเลยเด้กับบักท่อนน่ะนะ ขึ้นหม้อนะทั้ง บักคักเนาะตกหลุมคอสะพานแล้ว เฮ็ดจังไดรถข้างหน้าแล่นไปแล้วข้างหลังยังแอ่น ไอ้ข้างหลังแล้วถอยหลังมานี่โอ้ยพากันแล่นใส่นะ ดีแล้วนะมีคนมาห้องอันนั้นไว้ ยางข้างนี้ก็แตกซำเด้บัดนี้ เอา ลองเบิ่ง บ่ต้องเอาไป เดี๋ยวเตะเขาแน่ตีเขาแน่พอ เอา ค่อยๆแม่จะพึ่งไงนะ บ่ได้ เดี๋ยวขึ้นโยมกันนะนาย เอา ถอยหลังโอ้ยถอยหลังพี่
ถอยหลังดัดบ่ได้
ไปหลังงัดบ่ เอาขึ้นไปแรงแล้ว แล้วแม่เล็กเอ็นอันนั้นไหมเล็บ หน้าเล็กเอามาสอดใส่
ไม่ขั้นนะครับ
เออเล็กข้านน่ะ
เอาเฮ้ย ไปเอาโซ่มาดิเดี๋ยวรถเป็นมาให้เพิ่นดึงให้เอาเดี๋ยว
อ๋อก็คือบอกเอาเล็กข้านน่ะมาใส่
โซ่มาเลยโซ่มาเลยโซ่มาใส่เลย
เจ้าจะให้ไผดึงให้เดี๋ยวนี้
อันนี้รถดำกำลังแล่นออกมาอยู่
โอ้ เสียเงินอีกละ
แต่ว่ารถ
เอาโทรศัพท์ก็จะดับมันร้อนนะครับมันจะตัดไป เอาค้อนมาขนาดไหน มีค้อนบ่อยู่หัน
ควันอยู่แน่
ฮะ คือมันชนแล้วมันไปงัดตรงนี้นะเด็กเข้าไปเสียบเอาตรงนี้ ก็เลยงัดขึ้น เอาเดี๋ยวช่วยเขาก่อนครับ นะเดี๋ยวให้ สิบล้อมาดึงออกนิดนึง ก่อน
มันต้องหันอันนั้นเข้าไป
หันได้ยัง
หันตัวสลัก
มาหันดอกมันตก
สั่นโดดๆอยู่มันแม่ แนวไหนใส่ตับดาเข้ารถ โอ้
ใครอยู่มันบกระโดดรถ เนาะเขาสิซอยว่า ดึง อ่ะโอเค บ้านไร่พักดี โทรศัพท์อาจจะตัดไปนะครับ ใส่ลำโพงเลยว่าท่าน มันมีเตรียมห้องแนวห้องรอเด้อ เจ้าจะไปยัง เอาออกยังเอาว่างไว้ฮะละ โมเกี่ยวกันดอกมันอยู่กับข้างหลังพี่ ดึงอย่าไปตำด่าเขาอีกเด้
เดี๋ยว
แนวมาห้องล้อไว้นาย ดึงออกน้อยเดียว ก่อเลยก่อเลยพี่ ไปเอา รถมันอยู่นี่เห็นไหม